เป็นยังไงบ้างคะพี่รถสวยถูกใจไหมคะ
สวยถูกใจค่ะโดนใจเลยค่ะ
แล้ววันนี้ ได้โปรโมชั่นไปเยอะไหมเอ่ย
โอ้เยอะค่ะ ทุกอย่างค่ะค่ะ
ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ มีทั้งยางใหม่นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ แบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี เพจซันออโต้เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ซันออโต้เซ็นเตอร์สาขาพัทยานะคะ วันนี้มาปล่อยรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันว่าได้รถสวยนะคะ แล้วก็ได้ราคาดีๆนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มมาให้เลยนะคะ เดี๋ยววันวันนี้มาสัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่เขากันหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ มาซื้อรถซันออโต้เซ็นเตอร์วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่รถสวยถูกใจไหมคะ
สวยถูกใจค่ะโดนใจเลยค่ะ
แล้ววันนี้ ได้โปรโมชั่นไปเยอะไหมเอ่ย
โอ้เยอะค่ะ ทุกอย่างค่ะค่ะ
ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ มีทั้งยางใหม่นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ แบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญที่ซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะคุณพี่ขาเน้นย้ำมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของสมุดนะคะ สมุดเล่มเล่มสมุดเนี่ยแหละค่ะพี่บอกเลยว่าไม่มีการสูญหายนะคะ ไม่มีเปลี่ยนเล่มมานะคะ เวลาที่พี่ๆซื้อไปแล้วจะขายต่ออ่าจะขายต่อแบบใช้ไปอย่างเงี้ยอยากจะเปลี่ยนเป็นคันที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ รับรองว่าพี่ได้ราคาแน่นอนนะคะ รับประกันว่าทางร้านจะดูแลอย่างดีแน่นอนค่ะพี่ค่ะอ่ะพี่พี่จ๋าอ่าอะไรถึงเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่หน่อยได้ไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อ ใครสนใจรถนะคะ แวะเข้ามาที่นี่ได้ อ่า ซัน
ออโต้
ออโต้ค่ะ ขายรถมีแต่สวยๆอะค่ะ <laughs> ราคาดีด้วยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
บริการก็ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าอาจจะพี่อายเนาะพูดน้อยอย่าลืมนะคะคัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับต้องที่ซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้น้องรักก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ